สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับมองโลกแบบวิกรมกำลังเจาะลึกเข้าไปสู่ไต้หวันนะครับว่าการที่มีการศึกษาที่ดี มีสิ่งแวดล้อมมีเสถียรภาพของการเมืองที่ดีแล้วก็มีนักลงทุนที่ดีนั้นทำให้เกาะเล็กๆที่มีพื้นที่อยู่ประมาณ 36,000 ตารางกิโลเมตรสามารถพัฒนาประเทศ ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มั่นคงครับ พื้นที่ของไต้หวันเล็กกว่าประเทศไทย ประมาณ 14 เท่า เนื่องจากไต้หวันนั้นมีสภาพ ภูมิประเทศเป็นภูเขา พื้นที่ที่จะใช้สอยสำหรับเรื่องการเกษตร หรือพัฒนาประเทศถือได้ว่าน้อยลงอย่างมากมาย กว่า 70% ถ้าเรามาพูดถึงพื้นที่ใช้สอย ระหว่างไต้หวันกับประเทศไทยแล้วเขาจะเล็กกว่าประเทศไทยประมาณ 20 เท่า ในขณะที่เขามีประชากรนั้นประมาณ 23 ล้านคน ประเทศไทยเรามากกว่าเขาประมาณ 3 เท่า แต่ในขณะที่ GDP ของไต้หวันมากกว่าประเทศไทยเรานั้นถึงเกือบ 30% เลยทีเดียว เกือบ 10 ปีที่แล้ว ไต้หวันนั้นถือว่าเป็นเบอร์ 2 ของโลกนะครับที่มีเงินทุนสำรองมากที่สุด ต่อจากญี่ปุ่น แต่เนื่องจากว่าไต้หวันเอาเงินสดของตัวเองนั้นไปลงทุนในต่างประเทศ แล้วเงินสดเหล่านั้นก็ไหลไปอยู่ที่ประเทศจีน กว่า 1 ล้านล้านเหรียญ วันนี้ถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าเงินทุนสำรองของไต้หวันนั้นมีมากถึง 420,000 ล้านเหรียญ คนไต้หวันมีเงินสดอยู่ในประเทศต่อหัวของประชากรนั้นประมาณ 18,000 เหรียญเลยทีเดียว ถ้าไปเปรียบเทียบกับอเมริกานะครับ คนอเมริกัน 1 คนจะมีหนี้สาธารณะต่อหัวแล้วก็ประมาณ 50,000 เหรียญเลยทีเดียว คนอเมริกันกับคนไต้หวันนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่ตลกไหมครับ เป็นเพราะว่าเรื่องการศึกษา เป็นเพราะว่าเรื่องของนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการพัฒนาประเทศไต้หวันให้มั่นคงและยั่งยืน เป็นสิ่งที่น่าศึกษานะครับว่าทำไมคนไต้หวันถึงมีความสามารถมากมายเหลือเกิน เพราะการศึกษานั่นเองแหละครับ การศึกษาของคนไต้หวันนำพาให้คนไต้หวันมีความรู้ เราจะเห็นนะครับว่า การที่ต่างชาตินั้นมาลงทุนในไต้หวัน เพื่อนำพาเศรษฐกิจไต้หวันให้เจริญเติบโตอันนั้น ถือว่าเป็นก้าวแรก แต่เมื่อคนไต้หวันนั้นได้เรียนรู้ได้ศึกษาหาความเข้าใจในเรื่องการทำธุรกิจ ตอนหลังมาไต้หวันก็ผลิตสินค้าตัวเองครับ แล้วก็ลงทุนด้วยตัวเอง วันนี้ประเทศไทยล่ะครับ เราจะทำยังไงในเมื่อเงื่อนไขของเรานั้นดีกว่าไต้หวันทั้งสิ้น แต่ปรากฏว่ารายได้ต่อหัว เงินทุนสำรองต่อหัวของเรานั้น เปรียบไม่ติดกับไต้หวันเลย นั่นเป็นโจทย์ นั่นเป็นข้อคิด ที่คนไทยเราจะต้องมาคิด การที่เรามีความขัดแย้งกันทุกวันนี้ก็คือตัวแปรนะครับ ที่เกิดแรงเสียดทานทำให้สังคมไทยไม่สามารถเจริญเติบโตได้เยี่ยงประเทศอื่นครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา แล้วคุยกันต่องวดหน้า สวัสดีครับ